มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไลฟ์ไฟลุก น้ำ มิสแกรนด์ เผยแชท ออกมาไลฟ์สดอีกครั้งนะคะสำหรับน้ำ มิสแกรนด์ พัชรพร จันทรประดิษฐ์ นางงามที่คอยอยู่เคียงข้างณวัฒน์ อิสรไกรศีล ล่าสุดนะคะใน Facebook ของณวัฒน์ อิสรไกรศีล น้ำเองได้ออกมาไลฟ์ฟาดอีกครั้งหนึ่ง ทั้งนี้พร้อมฝากข้อความถึงปัญญานิรันดร์กุล ผู้บริหารช่อง Workpoint ด้วยค่ะ โดยในไลฟ์นะคะ น้ำได้บอกว่าวันนี้จะมาเผยถึงแชทลับ แชร์ให้ไปถึงตุ๊กแกและฝากถามด้วยว่าคุณมีปัญหาอะไรกับพี่วัด เราถามหน่อยพี่วัดยืมตังคุณแล้วไม่คืนหรอ เราจะบอกให้ หายเข้ากลีบเมฆกันหมดแล้ว กีเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ การที่คุณไปทับถมเขาในตอนแรกบอกเลยว่าเราเองไม่ลืม และเรารับไม่ได้ คุณคิดว่าคุณเงียบแล้วเรื่องมันจะเงียบใช่ไหม อย่าลืมว่าเราเองเป็นคนชอบแหก เราชอบแหกมันมาก แชร์ให้ถึงเลยทั้งสามตัว การที่พี่วัดเอาเงินไปให้ในสตูดิโอคุณ เขาไม่เคยไปนั่งสัมภาษณ์เปล่าๆ ทุกคนรู้ไหมว่าพี่วัดเข้าไป คุณตุ๊กแกส่งไลน์มาหาพี่วัดให้เข้าไป ในสตูที่อยู่ และมาบอกพี่วัดว่าไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคม คุณอยากให้เราแฉมากกว่าเดิมใช่ไหม ว่าติดโควิดกันก่อนหน้านั้นเป็นเดือนแล้ว และคุณรู้ไหมว่าสตูดิโอของคุณ สบคเขาจัดให้เป็นคลัสเตอร์ใหญ่ แต่คุณก็รู้ คุณหลอกให้พี่วัดเข้าเดินไปสิบรอบในเดือนนั้น และเข้าไปเอาเงิน ให้บริษัทหลักทรัพย์เป็นล้านเป็นแสน คุณคิดว่าคนอื่นจะลืมใช่ไหม แต่เราไม่ลืม และเราจะเป็นคนเตือนสติคุณเอง ตุ๊กแกคลัสเตอร์ใหญ่คือคนในเครือของคุณ ติด สี่สิบ ราย คนที่เข้าไปข้างในเยอะ ตลกก็ติด ติดมาจากสตูดิโอนี่แหละ ประเด็นก็คือ คุณตุ๊กแกออนไลน์หาพี่วัด ให้ไปทำงานที่นั่น คุณหลอกเขาทำไม พี่วัดเขาตรวจตั้งหลายรอบ อย่ามาพูดแบบนี้ พวกเป่านกหวีดทั้งนั้น งามหน้าไหม เรื่องแดงขึ้นมา ติดโควิดเยอะก็ไม่ยอมบอก คุณดาวหัวหยิกหยิก คุณใหญ่มาก สตูปิดมาเป็นเดือนแล้ว นักข่าวก็ให้อยู่ในนั้นเลย ไม่ให้ออกมา เราก็เอ็นดู ตุ๊กแก ช่างมันปล่อยมันไป แค่มารีมายคุณว่าเราไม่ลืม แต่คนที่เราเองเกลียดนักหนาก็คืออีดาว เขาคือตัวป่วน ดาวหัวหย่อยอย่างคุณ ไปหาดูนะคะ เดี๋ยวเราอ่านแชทให้ฟังนะ ดูหน้าเราให้ดี คนที่จะเหยียบคุณก็คือเรา ดิฉันเซฟไว้เป็นหน้าๆค่ะ ผู้ชายที่ไปเสนอหน้าที่ไฟไหม้ อีดารานกหวีด มันส่งสติกเกอร์สั่งขี้มูก มีควัน ดาวบอกว่าไม่ต้องมาเหยียบ คุณเป็นใคร เขาเป็นลูกค้า บริษัทอะไรที่เขาทีลูกค้าอย่างนี้ คุณไม่ต้องกลัว เราเองไม่ไปแน่ เราไม่จำเป็นต้องเลียเท้าใคร ส่วนคุณ ดาว แก่ เราไม่ลืมนะ ชื่อคุณหาไม่ยากหรอก ข้อมูล Facebook คุณก็หาไม่ยาก ขนาดตุ๊กแก ขนาดตุ๊กแกยังเลียคุณเลย เราเองไม่เคยเลีย จะบอกวิธีการเป็นคนจริง ไม่ชอบก็คุยต่อหน้า ฝากคำถามถึงน้าปัญญาช่วยติดต่อหนูกลับมาด้วย ไม่อยากให้เลวร้ายไปมากกว่านี้ หนูคิดว่าน้าไม่เกี่ยว คงไม่ยุ่งอะไรแบบนี้ ฝากติดต่อหนูมาด้วยนะคะ หนูรอ หนู น้ำ พัชรพร มิสเกรนด์ รอน้าอยู่นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ